นะแล้วสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะ เราอยู่กับ Oh my God ผีของข้า จัดไปครับผมนะ เอาละครับ มาเจอกันเป็นประจำทุกวันหลังจากจบเกมนะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเขาเขาเรียกคอนเทนต์เลยครับ มี Oh my Ghost แล้วนะ ทั้งก่อนเกมหลังเกมสำหรับสาวกผีแดงกันครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาคุยรายละเอียดหลังเกมเมื่อวานนี้กันหน่อยดีกว่าครับ ทัพแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เปิดบ้านโดนซะแล้วครับ เจอกับทางอาร์เซนอลสุดท้ายปืนใหญ่เขาใหญ่กว่านะ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นประตูที่เกิดขึ้นปัญหาต่างๆ แล้วก็สภาพการเล่นหรือแม้กระทั่งรายละเอียดของเกมเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นสำหรับเมื่อวานนี้เหมือนเดิมครับ ก่อนจะไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับอีซ้าย Studio ด้วยนะครับคราวนี้เรามาดูรายละเอียดของเมื่อวานนี้กันหน่อยดีกว่าครับ เมื่อวานนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเจอกับทางอาร์เซนอลรายละเอียดของเกมเนี่ยหลายๆคนอาจจะทราบสกอร์แล้วแต่คราวนี้เรามาดูกันตั้งแต่การจัดตัวผู้เล่นเลยครับ เมื่อวานนี้การจัดตัวผู้เล่นของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอง จะบอกว่าก็รู้สึกเคืองนิดหน่อยนะ เพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยพอเห็น สิบเอ็ด รายชื่อผู้เล่นตัวจริงของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยมันเหมือนจะ ไม่ค่อยถูกอกถูกใจแฟนบอลเท่าไหร่ครับ เพราะว่าพอจัดตัวลงมานี่คือเมสันเมาครับ สตาร์ทเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริง มาเตียสคุนยาเอมโบโมอ่ะโอเคได้ซื้อมาใหม่พร้อมใช้บูโน่ไปยืนกลางคู่คาเซมิโร่ครับ ด้านขวาเป็นเดียโก้ดาโร่แพทริกดอกูซ้ายแล้วก็สามเซนเตอร์เนี่ยเป็นโยโร่กับมาไทเดลิกแล้วก็ลุกชอนะ ซึ่งเอาจริงๆถามว่าซีเรียสขนาดนั้นเลยหรือเปล่า เอาคือถ้าดูจากตัวผู้เล่นไม่ได้แย่ครับ แต่ถ้าเราดูจากรายละเอียดการที่เจอกับอาร์เซนอลในฤดูกาลที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ย เราก็ต้องยอมรับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมันจะมีปัญหาลูกกลางอากาศ แล้วการจัดลุคชอ โยโรรวมถึงมาไทเดลิกอ่ะแล้วไปเห็นตัวของทางผู้เล่นอาร์เซนอลน่ะเข้าใจความหมายไหมคือพอไปเห็นรายชื่อของผู้เล่นอาร์เซนอลน่ะสิ่งแรกที่คิดในใจเลยเช็ดแค่ลูกกลางอากาศกูจะรอดไหมวะเนี่ยคือกลายเป็นว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองเลือกใช้สามเซนเตอร์ที่ไม่ได้ตัวใหญ่มาก แล้วก็ริมเส้นซ้ายขวาแต่ไปดูของทางอาร์เซนอลเองอาร์เซนอลเองเขาใช้ตัวผู้เล่นที่ full option ครับ คู่เซนเตอร์อย่างกาเบรียลมากาเยสซาลิบา ซ้ายเป็นทางเบนไวท์ขวาคาราฟิออรี่ เห็นไหมว่าอาร์เซนอลเนี่ยจัดแผง back four มาใหญ่ยักษ์เลย หน้าเป้าเป็นโยเคเรสอย่างเงี้ยสามตัวกลางมีดีแคนไรท์มีซูเวนเมนดี้คือคือหอคอยคือพูดง่ายๆว่าครึ่งทีมเนี่ย เล่นลูกกลางอากาศได้ดี อันนี้ก็คือจุดที่น่าเป็นห่วงสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่งตั้งแต่ต้นเกมเลย แต่เราก็ไม่คิดว่ามันจะไปโดนจริงๆแหละ เพราะว่ายูไนเต็ดเองในช่วงหลังผมว่าก็น่าจะมีการปรับเปลี่ยน ส่วนเกมบุกเองเนี่ยการสตาร์ทเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของเมสันเมาส์เนี่ยหลายๆอย่างมันมีเหตุผลอธิบายอยู่แล้วครับ เพราะว่าในช่วง pre-season ที่ผ่านมาเนี่ยเมสันเมาส์เองก็ถือว่าสร้างผลงานได้ค่อนข้างดี ส่วนการสตาร์ทเป็น สิบเอ็ด ตัวของผู้เล่นอย่างเดียโก้ดาโลเนี่ยแฟนแมนยูไนเต็ดเองอาจจะยังไม่ชอบ แต่ผมเนี่ยอธิบายไว้ในเบื้องต้นอยู่แล้วว่า การเล่นร่วมของทางไบรอันเอโมโมกับอามัดเดียโรเนี่ยมันดูยังย้อนแย้งโดยเฉพาะนัดล่าสุดที่เล่นกับเอเวอร์ตันก่อนที่จะเริ่มเปิดฤดูกาลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของอโมริมเขามีการลองให้อามัดเล่นกับเอมโบโมแล้วต้องยอมรับแล้วมันเล่นด้วยกันไม่ได้จริงๆครับฟุตบอลมันกลายเป็นว่าพอเล่นร่วมกันเนี่ยตัวหนึ่งจะเด่นอีกตัวหนึ่งจะดับ อันนี้แหละครับคือจุดที่ทำให้เดียโก้ดาโร่ได้สตาร์ทเป็น สิบเอ็ด เล่นผู้เล่นตัวจริงนะก็ถือว่าเป็นแหมเสียดายคือเชสโก้เนาะคืออุตส่าห์มาแล้วครับคือคือที่มันติดปัญหาเพราะว่าในมานั่งสำรองเนี่ยเรามีกองหน้าทั้งตัวโจโซเซ็กเซที่มีชื่อแล้วแล้วก็เบนจามินเซสโก้แต่อาโมรินเองยังเลือก เอาเมสันเมาส์ลงและให้ทางมาเตอัสคุนย่าได้สตาร์ทเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงครับซึ่งรายละเอียดของเกมเนี่ยอาจจะไม่ได้ดูแตกต่างกันมากครับสุดท้ายแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาเสียประตูจากจะบอกว่าลูกดราม่ามันก็เลยจุดคำว่าดราม่าไปแล้วครับคืออาร์เซนอลเองเนี่ยได้ประตูตั้งแต่ช่วงนาทีที่สิบกว่าๆจากลูกเตะมุมซึ่งแล้วมันเป็นลูกที่เราคิดว่ามึงโดนแน่ๆเพราะอะไรเพราะจังหวะเตะมุมทีไรเนี่ยผู้เล่นของอาร์เซนอลเขากูเข้าไปในกรอบเขตโทษรายละเอียดของการสกรีนการเข้าปะทะการเบียดหรือแม้กระทั่งการยืนตำแหน่งเราต้องยอมรับว่าผู้เล่นของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นรองทุกระเบียดนิ้วแล้วในภาพช้าเองเนี่ยหลายๆคนอาจจะเห็นครับว่าอัลไตบายินดีเองเนี่ยเหมือนจะโดนผู้เล่นของทางอาร์เซนอลขัดขวางการเล่นซึ่งหลังจากจบเกมเองอาทางกรรมการเองก็เหมือนจะออกมาให้คำอธิบายซึ่งอาจจะไม่ใช่คำอธิบายครับเพราะว่าผู้ตัดสินเองก็มีโอกาสได้พูดถึงเคสของจังหวะออกมาตัดบอลของอัลไตบายินดีกับการที่ไปชนกับวิลเลียมซาลิบาไม่ว่าจะเป็นกูรูหรืออดีตผู้ตัดสินออกมาพูดในทิศทางที่ค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับว่าลูกนี้เนี่ยการที่ไม่ฟาวเน้นย้ำครับการที่ไม่ฟาวผู้ตัดสินมองว่าอัลไตบายินดีพยายามจะเข้าไป tackle ผู้เล่นของอาร์เซนอลก่อนอันนี้แหละครับคือจุดที่ที่คือมันมันจะมีอยู่สองฝั่งทันทีนะว่าคือฝั่งที่ได้เขาก็จะรู้สึกว่าอ่าโอเคถูกต้องส่วนฝั่งที่เสียอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็จะมองว่าเอ้ยแต่ลูกนี้มันโดนโดนโดนผู้เล่นของทางอาร์เซนอลนะคือมันกลายเป็นว่ามันไม่ได้มีมาตรฐานในการตัดสินที่ชัดเจนมันอยู่ที่มุมมองว่าผู้ตัดสินมองจังหวะนั้นเป็นยังไง และบริบทในการเล่นณจังหวะนั้นเป็นยังไง ซึ่งผู้ตัดสินที่ออกมาให้คำอธิบายก็จะมองว่าทางอัลไตบาดินเยียมีเขาเรียกว่ามี attack หรือเข้าไป contact ผู้เล่นของอาร์เซนอลก่อนก่อนที่จะโดนเบียดหรือเข้าปะทะในจังหวะที่สอง ผู้ตัดสินเลยไม่ได้มองเป็นจังหวะฟาวล์พอไม่เป็นจังหวะฟาวล์ปุ๊บอัลไตบาดินดีพยายามจะปัดแต่บอลมันไม่ออกครับคือปัดแบบแป๊กๆบอลไปเข้าหัวคาราฟิออรี่โขกแบบไม่มีง่ายกว่านี้แล้วครับเข้าไปกลายเป็นทางอาร์เซนอลนำไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับซึ่งหลังจากนั้นเองเนี่ยรายละเอียดของเกมของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับทางอาร์เซนอลเนี่ยในช่วง สี่สิบห้า นาทีแรกเนี่ยยังค่อนข้างสนุกอาร์เซนอลเองในช่วง สี่สิบห้า นาทีแรกเหมือนพยายามจะเอาลูกที่สองอยู่ตลอดเวลาพวกเขามีการขึ้น speed บอลค่อนข้างเร็วแดนกลางมุ่งไปหน้าค่อนข้างเร็วมันเลยกลายเป็นว่าโอกาสที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตัดแล้วสวนก็จะมีค่อนข้างเยอะในช่วง สี่สิบห้า นาทีแรกเนี่ยเราจะเห็นเลยครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถตัดบอลจากแผงมิดฟิลด์ของอาร์เซนอลในระยะประมาณ สามสิบ หลาหน้ากรอบเขตโทษตัวเองและวางบอลยาวออกซ้ายออกขวาเพื่อให้ double ten หรือกึ่งตัวริมเส้นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ว่าจะเป็นมาเตอัสคุนยาเอยหรือแม้กระทั่งไบรอันเอโมโมเองเข้าไปดวลในกรอบเขตโทษแล้วก็หาจังหวะในการเข้าทำแต่ปัญหาในเกมบุกของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองเนี่ยมันเป็นปัญหาที่หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยมันก็ดีเลยพี่สวนได้ นักเตะมีพื้นที่วิ่งได้ ขึ้นด้วยจังหวะเนี่ยมันเป็นจังหวะที่สนุกแฟนบอลชอบแต่เราต้องพูดอย่างนี้ครับว่าจังหวะแบบนี้มันไม่ควรเกิดขึ้นบ่อยๆทำไมถึงพูดว่าไม่ควรเกิดขึ้นบ่อยๆเพราะอย่าลืมว่าถ้าจังหวะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตัดได้แล้วการสวนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือการดันขึ้นไปทีละตัวนั่นหมายความว่าจังหวะที่ยูไนเต็ดตัดบอลได้หน้ากรอบเขตโทษสวนกลับจะมีแค่เอมโบโมตัวเดียวจังหวะเอมโบโมขึ้นไปมาติอัสคุนย่าตามไม่ทันเมสันเมาส์ตามไม่ทันหรือตัดจากขวาแทงออกให้คุณย่าคุณย่าวิ่งไปตัวเดียวเจอกับเกมรับของอาร์เซนอลเอมโบโมขึ้นไม่ทันเมเมาส์ไม่ทันหรือบรูโน่สอดมาไม่ทัน นักเตะพวกนี้มันจะใช้พละกำลังในการเข้าไปชนกับกองหลังค่อนข้างเยอะเราจะเห็นหลายๆจังหวะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตัดบอลได้แล้วเปลี่ยน speed ฟุตบอลจากรับเป็นรุกแต่การรุกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะมามากสุดแค่หนึ่งหรือสองตัวแต่ผู้เล่นเกมรับของอาร์เซนอลเขายังยืนครบสี่ เอมโบโมมีโอกาสเลี้ยงจี้ตัวตัวกับคาราฟิออรี่แต่หลบฟิออรีได้ไม่ผ่านมากาเยสมีตัวตัวกับมากาเยสหลบมากาเยสได้ไม่ผ่านซาลิบาหรือแม้กระทั่งมาเตอัสคุนย่าครับในหลายๆจังหวะเนี่ยต้องเล่นเหมือนนักเตะมุทะลุพยายามเลี้ยงตัดเข้ากลางหรือแม้กระทั่งแหวกสี่แหวกห้าคือคือเพื่อนไม่มาแล้ววกกลับหลังเสียของมีจังหวะหนึ่งที่มาเตอัสคุนย่าเก็บบอลได้กลางสนามเลี้ยงหลบอย่าใช้คำว่าเลี้ยงหลบเลี้ยงตรงไปดื้อๆเนี่ยแหละผ่านเกมรับของอาร์เซนอลสี่ตัวไปถึงหน้ากรอบเขตโทษแต่พอจะยิงปุ๊บแรงขาหมดน้ำหนักไม่มีสุดท้ายลาย่าก็เซฟไว้ได้คือเนี่ยจังหวะแบบเนี้ยถามว่ามันดีไหมมันดีและสนุกแต่ พอไม่มันไม่มีคุณภาพหรือ Impact กับเกมมันไม่ได้สูงมาก นักเตะพวกนี้จะหมดแรงก่อน เก้าสิบ นาทีเสมอ ซึ่งมันเป็นจริงครับ อันนี้เนี่ยถือว่าเป็นเป็นเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นเลยว่าสุดท้ายเนี่ยเราจะเห็นเลยครับว่าทั้งมาเตอัสคุนยากับไบรอันเอโมโมในช่วงท้ายเนี่ยจะโดนบีบให้เจอกับแผง back four ของอาร์เซนอลเข้าปะทะที สองสาม ตัวตลอด ส่วนเกมรับของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อวานนี้เนี่ยถ้าไม่นับจังหวะเสียประตูจากลูกเตะมุมเนี่ยจังหวะอื่นๆแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองถือว่าทำได้ค่อนข้างดีครับ มาไทเดริก เลนนี่โยโรเมื่อวานนี้เยี่ยมยอดนะ หรือแม้กระทั่งลุคชอ ลุคชอเมื่อวานนี้ คือคือด้วยคุณภาพและองค์ประกอบโดยรวมเขาได้สุดแค่ประมาณนี้ การเติมเกมน้อยไปหน่อย การเล่นร่วมกับแพทริกดอกูเมื่อวานไม่ดีเลย แพทริกดอกูฟอร์มฟอร์มต่ำกว่ามาตรฐานในช่วง pre-season ที่ผ่านมาอย่างเห็นได้ชัดครับ ก็ถือว่าเป็นอีกจุดที่ทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองไม่ได้แย่ไปกว่านี้คือเกมรับยังช่วยกันได้ดี เพราะว่าผู้เล่นเกมบุกของอาร์เซนอลเนี่ยหลายๆ คนไม่ว่าจะเป็นบูกาโยซาก้า กาเบรียลมาตินเนรี โยเคเรส หรือแม้กระทั่งคายฮาแวร์ตเนี่ยจังหวะจะขึ้นบอลเนี่ยต้องต้องบอกว่าคือพวกเขาไม่ได้มาแบบเต็มสูบ จังหวะทิ้งบอลยาวๆ ก็ปล่อยทางโยเคเรสตัวเดียวที่เล่นบอลหน้ากรอบเขตโทษ อันนี้แหละครับคือจุดที่ที่ทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองยังพอประคองได้ ส่วนมิดฟิลด์แดนกลางเมื่อวานนี้ด้วยความที่ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองเนี่ยเล่นในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ส่วนอาร์เซนอลเนี่ยเล่น สี่ สาม สาม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีแดนกลางยืน cover ตำแหน่งถึง สาม ตัว แต่รายละเอียดของเกมเนี่ยต้องยอมรับว่ารายละเอียดของเกมของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยเฉพาะในระบบแผงมิดฟิลด์เป็นรองอาร์เซนอลชัดเจนครับ อาร์เซนอลใช้มิดฟิลด์ตัวกลาง สาม ตัวอย่างซูเบนเมนดี้ มาตินโอเดกัดและก็ดิแคนไรท์ส่วนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นคาเซมิโลยืนบูโน่นะ อันนี้คู่นะ แล้วเป็น double ten คือมาติอัสคุนยากับทางไบอันเนโมโมแล้วก็ริมเส้นซ้ายขวาเอง คือจังหวะแพทริกโดกูกับเดียโกดาโรก็ไม่ได้ส่งเสริมเท่าไหร่พอแดนกลางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นรองเนี่ยยูไนเต็ดต้องเลือกใช้วิธีคือการวางบอลยาวจากซ้ายไปขวาจากขวาไปซ้าย ซึ่งถามว่าทำได้ดีไหม ได้ดี แต่มันก็จะวนมาถึงจุดที่เราบอกเนี่ยแหละครับว่า การวางบอลให้ริมเส้นบ่อยๆ แล้วริมเส้นขึ้นมาตัวเดียว แล้วไปชนกับแผง back four เนี่ย มันจะทำให้พละกำลังหรือรายละเอียดของ Impact ของเกมมันน้อยลงเรื่อยๆ จนช่วงท้ายเกมเนี่ย เราจะเห็นเลยครับว่าทั้งมาเตียสคุนยากับเอมโบโมเนี่ย แทบจะไม่เหลือเรี่ยวแรงไปเล่นให้ครบ เก้าสิบ นาทีละ แต่passion น่ะยังมาเต็มนะครับ พอมาเป็นอย่างนี้ปุ๊บเราก็ต้องไอตัวแดนกลางอย่างบูโน่เฟอร์นันเดสคราวนี้ก็เป็นเครื่องหมายคำถามตัวโตๆแหละว่า สรุปแล้วบูโน่แม่งควรเล่นตรงไหน อันนี้เนี่ยสำคัญเลย <laughs> เพราะว่าคือเคสของทางบูโน่เฟอร์นันเดสเนี่ยมันมันยังหาทิศทางไม่เจอแบบเป็นชิ้นเป็นอันสักทีว่า สรุปแล้วบรูโน่เฟอร์นันเดสควรเล่นตรงไหน การขึ้นไปเล่นเป็นเบอร์แปดขยับไปเล่นเป็นเบอร์สิบสุดท้ายต้องลงมาเล่นเบอร์หกคือตอนนี้เนี่ยรูเบน อโมริมก็ยังวน loop เดิมๆครับว่าสุดท้ายรูเบน อโมริมก็ยังไม่สามารถหา สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่เป็นทางการหรือเป็น main หลักของทีมได้ตั้งแต่นัดแรกเลยนะคือนัดแรกเนี่ยเปิดมาเราคิดในใจอ่ะคืออโมริมเองในฤดูกาลที่แล้วเขาลองมาหลายนัดเนาะพอนัดนี้เนี่ยผมว่าเฮ้ยปีนี้มันต้องมีเมนแล้วไหมล่ะแต่เนี่ยเปิดมานัดแรกเนี่ย ได้ตัวมาสองตัวคือบางทีในใจเราก็ยังคิดว่ายังต้องลองทีมอีกเหรอเออถูกไหมแต่เราเข้าใจได้ครับแต่ไอ้ความเข้าใจได้มันก็อยากจะเอาแต่ใจตัวเองบ้างว่าเอ้ยมันไม่ควรต้องมานั่งพูดว่าเข้าใจได้แล้วไหมเพราะว่า นี่มันลองมาครึ่งปีกับอีกหนึ่งปีซีซั่นแล้วอ่ะบรูโน่เฟอร์นันเดสเมื่อวานนี้ impact กับเกมน้อยมากการยืนต่ำกับคาเซมิโร่ไม่ไม่ส่งเสริมซึ่งกันและกันในหลายๆจังหวะเสียบอลง่ายการเปลี่ยน speed ฟุตบอลดีครับแต่ทุกครั้งที่เปลี่ยน speed ฟุตบอลบรูโน่จะตามขึ้นมาสมทบแทบจะไม่ทันเลยอันนี้แหละก็คือจุดที่ทำให้บรูโน่เองแล้วอย่าลืมว่านักเตะอย่างบรูโน่เฟอร์นันเดสยิ่งคุณอยู่ห่างประตูเท่าไหร่คุณภาพหรือ Impact กับเกมและประโยชน์กับทีมมันน้อยลงเรื่อยๆเข้าใจความหมายไหมคือบรูโน่ถ้ายืนเป็นเบอร์สิบหรือให้บรูโน่เล่นแทนเมสันเมาส์เนี่ยเมสันเมาส์เนี่ยคือเมื่อวานเนี่ยแฟนบอลน่ะตำหนิทางเมสันเมาส์ค่อนข้างเยอะแต่โดยส่วนตัวผมบอกว่านักเตะเองเนี่ยเขาก็ทำตามหน้าที่ของเขาที่ผู้จัดการทีมจัดการให้ถ้าจะตำหนิต้องตำหนิผู้จัดการทีมเพราะว่าผู้จัดการทีมเลือกใช้ที่จะใช้แผนนี้ถูกไหมถ้าบรูโน่มายืนในตำแหน่งเมสันเมาส์อ่ะแล้วเอาคาเซมิโร่ไปยืนกับอูกาเต้รับแน่นๆไปเลยแล้วก็หรือจะเป็นคอบบี้ไมนูที่แบบมาคอยคุมจังหวะผมว่า ประสิทธิภาพหรือ Impact กับเกมแล้วคุณประโยชน์กับทีมมันจะมีมากกว่านี้เยอะครับนี่คืออีกหนึ่งจุดที่ที่ไม่ค่อยชอบใจสำหรับเคสของทางบรูโน่เฟอร์นันเดสนะเพราะว่านักเตะจากบรูโน่เนี่ยทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันครับว่ายิ่งใกล้ประตูยิ่งมีประโยชน์แต่เมื่อวานเนี่ยแทบจะอยู่หน้าประตูตัวเอง <laughs> น่าจะอยู่หน้าประตูตัวเองนะ เออก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่ที่ อาจจะเป็นจุดใหญ่ที่คือสุดท้ายเราก็วนกลับมาคำถามเดิมๆนะครับว่าสุดท้ายแล้วแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่ดีที่สุดมันจะพร้อมเวลาไหน และมันจะพร้อมทันเวลาหรือเปล่าอันนี้แหละครับคือจุดที่ยูไนเต็ดเองยังต้องหาต่อไปคือแฟนบอลคือถ้าเป็นเคสอย่างเงี้ยแฟนบอลแม่งได้ถามทุกสัปดาห์จบเกมเป็นทางอาร์เซนอลครับสามารถเอาชนะไปได้ส่วนเคสของทางเบนจามินเซสโก้อ่าหลายๆคนถามเข้ามาว่าพี่ละเคสของเบนจามินเซสโก้กับโยเคเลสเป็นยังไงมันเทียบกันยากครับเพราะว่าตอนที่โยเคเลสอยู่ในสนามเซสโก้ไม่ได้ลงตอนที่เซสโก้ลงโยเคเลสไม่ได้อยู่ในสนามคือช่วงท้ายที่เบนจามินเซสโก้เปลี่ยนลงมาเนี่ย คือต้องให้ความเป็นธรรมกับน้องเพราะว่า คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปลี่ยนเบนจามินเชสโกลงมาในช่วงที่อาร์เซนอลไม่ต้องการประตูเพิ่มแล้ว พวกเขาเซตเกมรับเล่นสามเซนเตอร์ ยืน hard man สองตัว พออาร์เซนอลเขาไม่ได้ต้องการประตูเพิ่มแล้วอ่ะเขาเน้นรับแล้วดึงจังหวะช้า พอเน้นรับแล้วดึงจังหวะช้าเนี่ยสิ่งที่เชสโก้ทำได้อยู่อย่างเดียว คือวิ่งมารับบอลเข้าปะทะ วิ่งมารับบอลเข้าปะทะ โอกาสจบสกอร์ของเชสโก้ในช่วงครึ่งหลังแทบจะไม่มีเลย ส่วนนักเตะอีกหนึ่งคนที่ลงมาในช่วงท้ายก็คืออามัดเดียโล อามัดเดียโลถามว่าลงมาดีไหม ดีครับ เล่นดีแต่อย่างที่เราคุยกันตอนแรก พออามัดลงมาเอมโบโมเงียบกิ๊บเลย เอมโบโมใช้พละกำลังในช่วง เจ็ดสิบ นาทีแรกไปมากครับ จนสุดท้ายแล้วเนี่ยพอเปลี่ยนอามัดเดียโรลงมาเนี่ยมันเหมือนอามัดเดียโรกับทางเอมโบโมมันไปช่องเดียวกัน พอมันไปช่องเดียวกันเนี่ยในช่วงท้ายเกมเนี่ยเราจะเห็นว่าอามัดเดียโรกับเอมโบโมเนี่ยเคาะแล้ววนไปวนมาอยู่ สี่ห้ารอบเหมือนไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วใครต้องฉีกสอดออกไป สุดท้ายใครต้องเป็นคนทำช่อง สุดท้ายใครต้องไปสุดเส้น แล้วเป็นนักเตะเท้าซ้ายที่เล่นฝั่งซ้ายด้วยกันทั้งคู่ พอเลี้ยงสุดเส้นแม่งเลี้ยงกลับ พอเลี้ยงสุดเส้นมีเลี้ยงกลับ มีจังหวะหนึ่งที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ลูกเตะมุมและแพทริกดอกูไปช่วยฝั่งขวา แล้วฝั่งขวาแพทริกดอกู อามัดเดียโลไบอันเอโมโม ส่งแล้ววิ่งย้อนไอสัตว์ส่งแล้ววิ่งย้อนเป็นวงกลม <laughs> จังหวะนั้นนี่คือแบบ โอ้ยไปถึงสุดเส้นเลี้ยงกลับ อามัดตัดได้ไปถึงสุดเส้นเลี้ยงกลับ เอมโบโมตัดได้ไปถึงสุดเส้นเลี้ยงกลับ คือมันเป็นเท้าซ้ายหมดอะแล้วพอไปทางเล่นทางขวา พอสุดเส้นมันเปิดไม่เป็นกัน ก็ถือว่าเป็นจุดที่อโมริมเองก็ต้องดูครับว่าผู้จัดการทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองจะหาจุดที่ลงตัวได้นะเวลาไหน ประเดิมสนามนัดแรกของฤดูกาลนี้อาจจะไม่สวยหรูครับ แต่ถ้ามองในแง่ดี passion ของนักเตะหลายๆคนดีขึ้น รูปแบบการเล่นเริ่มมีทรงแต่ยังเน้นย้ำเสมอครับว่าสุดท้ายแล้วผลการแข่งขันมักจะสำคัญกว่ารูปแบบการเล่นเสมอนะ เน้นย้ำเน้นย้ำนะครับ ก็ถือว่าเป็นหลังเกมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ไม่คิดว่าจะได้บ่นตั้งแต่นัดแรก <laughs> เอออ่าก็ขอบคุณด้วยครับ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามแล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกการรับชม ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเขาเรียกว่า detail ที่จะเจอกันเสมอครับ ทั้งก่อนเกมและหลังเกมสำหรับโค้ชทีมแห่งเกาะอังกฤษอย่างสาวกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะนี่คือ oh my god ผีของข้า